นึ่งแป้งข้าวเกรียบกล้วยหอมให้สุกใสทั่วทั้งก้อนแบบนี้ เวลานำไปทอดข้าวเกรียบจะฟูกรอบดีแน่นอนค่ะ มาดูเครื่องปรุงที่ใช้ในการทำข้าวเกรียบกล้วยหอมค่ะ ในนี้จะประกอบด้วยเกลือ กระเทียม และก็พริกไทยดำ น้ำตาลทรายค่ะ จะใช้กล้วยหอมแช่แข็งสองลูกนะคะ เตรียมน้ำใส่หม้อไว้แล้วค่ะ จะนำไปต้มกล้วย เอากล้วยหอมใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนำไปตั้งไฟต้มให้เดือดค่ะ ระหว่างที่ต้มกล้วยหอมก็จะเตรียมแป้งมัน เจ็ดร้อย กรัม ผงฟู หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ใบตองไว้สำหรับห่อแป้งข้าวเกรียบค่ะ ต้มกล้วยหอมจนน้ำเดือดพล่านเลยนะคะ แล้วให้รีบยกลงจากเตา แล้วก็ตักเอาเฉพาะเนื้อกล้วยหอมก่อน ส่วนน้ำก็รอไว้นะคะ เดี๋ยวจะได้นำมานวดแป้ง บดกล้วยหอมก่อนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็รีบนำแป้งมันใส่ลงไปเลย ใส่แป้งมันลงไป ตามด้วยผงฟูค่ะ มีผงฟู แล้วก็คลุกเนื้อกล้วยหอม ให้เข้ากับแป้งมัน ส่วนน้ำที่ต้มกล้วยหอม เราก็เติมลงไป ใช้น้ำที่ต้มกล้วยหอมร้อนๆนั่นนะคะ เติมลงไป ค่อยๆทยอยเติมน้ำลงไป จนนวดไปจนกว่าแป้งเขาจับตัวเป็นก้อนได้แบบนี้ค่ะ อย่าเติมเยอะเกินไปนะคะ แป้งก็จับตัวกันเป็นก้อนได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ แป้งไม่เหลวเกินไป และก็ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ น้านารีจะแบ่งแป้งให้ได้ประมาณสักหกก้อนค่ะ เดี๋ยวจะนำใบตองมาห่อแป้ง หยิบแป้งขึ้นมาคลึงเป็นแท่งยาวนะคะ นี่ ก็ห่อเลย ได้แล้วค่ะ ทำแบบนี้ไปจนหมดแป้ง ห่อแป้งเสร็จแล้วจะนำไปนึ่งนะคะ นำไปใส่ซึ้งนึ่งเลย จะใช้เวลานึ่งหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ได้กลิ่นกล้วยหอมเลยค่ะ พักให้ข้าวเกรียบเย็นแล้วแกะใบตองออก น้านารีจะให้ดูเนื้อแป้งด้านใน จะต้องสุกแป้งใสทั่วทั้งก้อนแบบนี้นะคะ หลังจากนี้จะนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาสองคืน เสร็จแล้วเอาออกมาหั่นชิ้นบางๆ นำไปตากจนแห้งสนิท ถ้าทำได้แบบนี้นำไปทอดข้าวเกรียบจะฟูกรอบดีแน่นอนค่ะ
เวลา
สอบถามวิธีการทำเพิ่มเติมได้ค่ะ ถ้าอยากเรียนเป็นอาชีพก็ติดต่อมาได้ ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะ